ในค่ำคืนที่เงียบสงบกลางทะเลทรายท่านนบี ibraheem ยืนละหมาดอย่างสงบนิ่ง หัวใจของท่านเต็มไปด้วยศรัทธาต่ออัลเลาะห์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ คืนนั้นท่านนบี ibraheem ได้รับความฝันจากพระองค์ ฝันนั้นไม่ธรรมดาแต่คือบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของท่าน เช้าวันรุ่งขึ้นท่านนบี ibraheem เล่าให้ลูกชายฟัง และด้วยหัวใจที่เปี่ยมศรัทธาอิสมาอีลตอบว่า พ่อจงทำตามคำสั่งของอัลเลาะห์เถิด ทั้งสองเดินทางไปพร้อมกัน ไม่ใช่เพราะความบังคับแต่เป็นเพราะความรักในพระเจ้า ขณะที่ท่านนบี ibraheem กำลังจะทำตามคำสั่งของอัลเลาะห์ พระองค์ส่งเทวทูตลงมาหยุดเขาไว้ทันเวลา บททดสอบผ่านแล้วด้วยหัวใจที่มั่นคง อัลเลาะห์ได้ส่งแกะลงมาแทนที่ นี่คือสัญลักษณ์แห่งความเมตตาและเป็นจุดเริ่มต้นของประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์ ชาวมุสลิมมากมายจากทั่วโลกเดินทางไปยังนครมักกะ เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่และปฏิบัติฮัจญ์ตามแบบท่านนบี ibraheem เช้าวันใหม่ เสียงตักกะบีนดังก้องทั่วเมืองผู้คนต่างแต่งตัวสวยงามเดินทางไปมัสยิดเพื่อร่วมเฉลิมฉลองวันอีดินอัฎฮา หลังละหมาดอีดผู้คนเชือดสัตว์ด้วยความเคารพ ไม่ใช่เพื่อความรุนแรง แต่เพื่อแสดงการเสียสละเพื่อพระเจ้า เนื้อสัตว์ไม่ได้อยู่แค่ในครัวของเรา แต่มันถูกแบ่งปันไปยังเพื่อนบ้านญาติและผู้ยากไร้ เพราะนี่คือจิตวิญญาณของอีดินอัฎฮา